อันเนื่องมาจากกรณีสัปเหร่อ เป็นนั้นว่าขณะนี้ คุณต้องเตทิติศรีนวลเมื่อวานนี้บอก 46 วันน่าจะอยู่ที่720 ล้าน ไม่น่าจะไปไกลกว่านี้ผมตีความให้นะ 46 วัน 720 ล้าน ต้องเตทิติเดียเขียนว่ายังไง
ความสำเร็จมันมักจะอยู่กับเราเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆและวันนี้ก็คงมาถึงวันที่ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อค่อยๆทยอยออกจากโรงภาพยนตร์หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็คงจะออกจากโรงทั้งหมดตัวหนังเองมันคงเดินทางต่อไปในแพลตฟอร์มต่างๆตามระบบของมัน ขอบคุณที่เข้ามาอยู่ในความทรงจำขอบคุณที่ร่วมเดินไปด้วยกันจนสุดทางขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่ทำให้มีรอยยิ้มเมื่อคิดถึงกันขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยให้คำแนะนำคอยให้กำลังใจและคอย support ตลอดการทำงานของผมนะครับขอบคุณทีมงานเบื้องหลังและนักแสดงผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนมากๆนะครับที่เชื่อมั่นในเด็กคนนี้และที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับเรียนรู้แก้ไขเข้าใจเติบโตเจอกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไปนะครับ
โอ้โห มีประโยคทองด้วยนะ เรียนรู้แก้ไขเข้าใจ เติบโต ต้องเต เข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วใช่ไหม ที่เคยบอกเอาไว้ถ้ารู้ก่อนจะทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
แต่ต้องยอมรับตอนที่ทำหนังสัปเหร่อตอนนั้น รัฐบาลเดิม ยังไม่ใช่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินใช่ไหม อันนี้ก็เอามาแจ้งกัน ขณะเดียวกัน มันก็บังเอิญอีกแล้วเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ไปเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ เบิกฟ้าอโยธยาย้อนเวลาไปกับพรหมลิขิตชมวัดชัยวัฒนารามยามราตรีอยุธยา มีจัดกิจกรรมเสวนาถอดบทเรียนส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ผ่านละครพรหมลิขิตอีกต่างหากนะ นี่ แจ้งท่านผู้ชมให้ทราบ ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานแล้วก็มีเสวนาชื่ออะไรนะ เบิกฟ้าอโยธยา
ย้อนเวลาไปกับพรหมลิขิตค่ะคือเหมือนจัดขึ้นเพื่อจะร่วมกันถอดบทเรียนที่สำคัญจากการผลิตแล้วก็นำเสนอละครเรื่องนี้เพื่อที่จะได้นำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการส่งเสริมผลักดันผลิตภัณฑ์ด้านวัฒนธรรมไทยออกสู่ระดับสากล สร้างการรับรู้และเพิ่มการท่องเที่ยวค่ะมันก็จะส่งผลต่อการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนทั่วประเทศ
แล้วประชาสัมพันธ์เลยได้ข่าวว่ารถราติดขัดเลยเมื่อวาน ท่านผู้ชมฮะ จัดกิจกรรมโดยกรมศิลปากรที่วัดชัยวัฒนาราม วัฒนธรรมนำเศรษฐกิจอันนี้รัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์บอก ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์กับเทศกาลสำคัญเนี่ย3 เดือน ตั้งแต่1 ตุลาเป็นต้นมาจะจัดไปต่อเนื่องถึงสิ้นปี 31 ธันวาคมเนี่ยน้องไบร์ท
ถ้าได้รับการตอบรับที่ดีก็จะขยายเวลาต่อไปอีกนะคะก็หวังว่ากิจกรรมอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดหมายสำคัญแห่งใหม่เวลาที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาอยุธยาค่ะ
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงพี่จะบอกให้นะพากันแต่งชุดไทยกันมานะ
เมื่อคืนมี ใช่นักท่องเที่ยวแล้วก็มีชาวอยุธยาค่ะแต่งชุดไทยสวยงามตระการตาค่ะ มาสัมผัสกับดารานักแสดงในละคร
ไอ้รัฐมนตรีเสริมศักดิ์เล่นเป็นตัวละครอะไรไหม
เนี่ยค่ะ
เห็นว่ารถราติดขัดเลย